ไปจะเป็นหน้าที่สามสิบสามซึ่งจะเป็น เรื่องสุดท้ายนะคะของบทเรียนแต่ละบทก็คืออ่านคล่องร้องเล่นนะอ่านให้คล่องแล้วก็ร้องเป็นเพลงได้แสดงท่าทางประกอบเพลงได้ถ้าเรียนในห้องจริงๆนักเรียนก็จะได้จะได้แสดงท่าทางนะคะคุณครูก็จะนักเรียนสนุกสนานกับการเรียนเรามาดูซิว่า เขาจะให้เรา อ่านคล่องร้องเล่นเรื่องอะไรลูกอ่ามาดูลูกอายจัง อายจัง นะแสดงว่าเขินใช่ไหมอายก็คือการเขินนั่นเอง ใบโบกใบบัว แต่งตัวสวยๆ ภูผาไปด้วย ร่วมงานหรรษา ใบโบกส่งไม้ ประธานรับมา เพราะได้เวลา ตีฆ้องนำทาง พอเสียงเพลงดัง ช้างต่างจัดแถว ช้างน้อยแน่แน่ว วิ่งสุดแรงช้าง เดินตามกันไป ใช้งวงจับหาง ชวนกันเหยาะย่าง ตามจังหวะเพลง รายการสุดท้าย ช้างระบายสี ใบโบกเร็วรี่ แสดงความเก่ง ภูผาส่งแปลง ใบบัวแสดงเอง จับมือละเลง ภูผาจังงัง คนดูชอบใจ ช้างน้อยแสนรู้ ใบบัวโบกหู อายจังอายจังนักเรียนสังเกตดูจากบทที่เราเคยเรียนมาเนี่ยเราจะอ่านที่สองคำเพราะว่าเขาจะเว้นวรรคให้เราถูกไหมคะลูกเช่นใบโบก ใบบัวแต่ในบทเนี้ยเขาจะให้เราอ่านทีละสี่คำเลยนะคะนะอ่านติดกันไปเลย นักเรียนเวลาเวลาเรียนเนี่ยนักเรียนสังเกตดูว่า ทุกอย่าง มันจะเริ่มยากขึ้นนะลูกนะการเรียนเนี่ยจะเริ่มจากง่ายไปหายากเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเรียนนักเรียนต้องทำความเข้าใจเรื่องง่ายๆ ให้เข้าใจและนักเรียนก็จะเข้าใจในเรื่องที่ยากๆอันนี้ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนออยากจะร้องเป็นเพลงนักเรียนก็ใส่ทำนองเข้าไป นะคุณครูเฉลาจะจะ ร้องเป็นตัวอย่างให้ บทนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะอาจจะลำบากกับการร้องของนักเรียน นักเรียนอาจจะร้องแค่ท่อนเดียวก็ได้นะลูกนะเช่นอ่ะ ใบโบกใบบัว แต่งตัวสวยๆผู้พาไปด้วยร่วมงานหรรษา ใบโบกส่งไม้ประธานรับมา เพราะได้เวลา ตีฆ้องนำทางอ่ะอย่างเงี้ยลูกนักเรียนก็อาจจะร้องแค่ บทเดียวก็ได้นะลูกนะ ร้องแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้น ถ้าใครเก่งๆก็ <coughs> ร้องยาวมาเลยนะใส่ทำนองร้องยาวมาเลยได้ นะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นแบบฝึกหัด นะคะแบบฝึกหัดซึ่งเราก็จะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ